โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว ตั้งอยู่เลขที่ สองสามสอง หมู่ที่ แปด ตำบลพานทอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว เป็นโรงเรียนประถมขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงาน โดยผู้อำนวยการเดรินิว แดงพัฒน์ มีจำนวนข้าราชการครูจำนวน สิบสี่ คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบหก คน โรงเรียนบ้านบ่อแก้วมีเขตบริการ ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่สี่ บ้านคลองเจริญ หมู่ห้า บ้านบ่อแก้ว หมู่หก บ้านไร่นาขวัญ หมู่แปด บ้านแก้วสะ และหมู่สิบ บ้านบ่อแก้วพัฒนา อัตลักษณ์ มารยาทงาม สืบสานความเป็นไทย ใส่ใจเรียนรู้ เอกลักษณ์ ประพฤติดี มีน้ำใจ ปรัชญาโรงเรียน ปัญญา โลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม กีฬาล้ำนำประชาธิปไตยเด็กไทยเจริญ สีประจำโรงเรียน เขียวน้ำเงิน โรงเรียนบ้านบ่อแก้วได้แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงานแผนและงบประมาณ สาม กลุ่มบริหารงานบุคคล สี่ กลุ่มบริหารงานทั่วไป หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ ได้แก่นางนิตยา แดงพัฒน์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานแผนและงบประมาณ ได้แก่นางสาวสรัญญา แจ้งจิต ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล ได้แก่ นางนวลจันทร์ชัยริน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ได้แก่นายนิตินัท นวลอยู่ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กิจกรรมเด่นในรอบปีที่ผ่านมา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การปรับปรุงอาคารหอประชุมโรงเรียน ด้วยการปรับปรุงฝ้าใหม่ ปรับปรุงระบบไฟฟ้า และทาสีอาคารทั้งภายในและภายนอกหอประชุม เพื่อให้มีความสวยงาม และพร้อมใช้งาน กิจกรรมด้านการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อให้โรงเรียนมีความสะอาด สวยงาม เช่น การเพาะปลูกหญ้า ปรับปรุงสวนหย่อมบริเวณต่างๆ กิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม โดยการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน การสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ กิจกรรมปลูกฝังด้านทักษะอาชีพ เช่น การปลูกผักสวนครัว การเพาะเห็ดนางฟ้า การฝึกค้าขาย เป็นต้น ผลงานดีเด่นและภาคภูมิใจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพของผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว มีระบบการบริหารงานและพัฒนางานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารงานทั่วไป สู่ระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดกิจกรรม Green and Clean ห้าสอ ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการบริหารงานของสถานศึกษา ระดับ เอ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับสอง การประกวดชมรม To Be Number One ระดับจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศ อันดับสอง การแข่งขันการฉีก ตัด ปะ ระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน อันดับสี่ การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขตหนึ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง การประกวดแข่งขันการเขียนเรียงความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ระดับเขตพื้นที่อำเภอไทรงาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับสอง การแข่งขันประกวดการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับเขตพื้นที่อำเภอไทรงาม นางสาวสุจิตา สนสุด ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นายเสกสรร อัคฮาต ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู และผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอไทรงาม เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้ โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว มุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสนองตอบต่อความต้องการของชุมชน ตลอดจนดำเนินงานภายใต้จุดเน้น และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ แล้วเราจะมุ่งมั่นพัฒนางาน พัฒนาตน พัฒนาลูกหลานของเรา ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ